สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับวันนี้เรื่องเล่าชาวพุทธก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่องเล่าชาวพุทธก็นำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ธรรมบทในตอนนี้สำคัญมากครับ พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าบัดนี้เธอใกล้จะถึงอายุขัยแล้ว เธอย่างเข้าใกล้สำนักพญามัจจุราชแล้ว ที่พักระหว่างทางของเธอก็ไม่มีเสบียงเดินทางเธอก็ไม่ได้หาเอาไว้ คำว่าบัดนี้เธอใกล้ถึงอายุขัยหมายความว่า เวลาเราเดินทางของชีวิตนั้นตั้งแต่เกิดจนตายก็เดินใกล้ความตายเข้าไปทุกวันนะที่พักระหว่างทางของเธอคำว่าที่พักระหว่างทางที่พระเจ้าท่านตรัสเอาไว้ก็คือ บุญกุศลนั่นแหละที่เราจะต้องเตรียม แล้วก็เสบียงเดินทางก็คือบุญกุศลเช่นเดียวกัน คือการเดินทางไม่ว่าจะไปต่างประเทศหรือจะไปไหนก็แล้วแต่ต้องเตรียมเสบียงเตรียมที่พักระหว่างทาง ตั๋วเดินทางสิ่งต่างๆเหล่านี้การที่จะไปภพภูมิข้างหน้าเราก็ต้องเตรียมเดินทางเตรียม ที่จะไปเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสให้เตรียมเสบียงเดินทางเราก็ต้องเตรียมเอาไว้ในทางศาสนาพุทธ การเตรียมบุญเตรียมกุศลก็คือการทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาสามตัวนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นในทางศาสนาพุทธก็คือทำทาน ก็ป้องกันกว่า ทำทานไว้นะฮะรักษาศีล แล้วก็บำเพ็ญภาวนาเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงเตือนว่าบัดนี้เธอ ใกล้จะถึงอายุไข เราไม่รู้ว่าใกล้ถึงอายุไขเนี่ยเราจะตายเมื่อไหร่ เพราะใกล้จะถึงอายุไขเนี่ยคือเราเกิดมาแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วก็ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตายบางคนไม่ต้องเจ็บมันก็ต้องตายได้เหมือนกันพอใกล้จะถึงอายุไขเนี่ย พญามัจจุราชก็มาจองไว้แล้วนะฮะ ถือฉมวกถืออะไรต่างๆมา เชิญเราไปถึง วาระเราก็ต้องไปนะฮะบางคนไม่ทันแก่ก็ต้องไปแล้วเพราะฉะนั้นเราใกล้ที่จะไปที่ชอบที่ไม่ชอบ เมื่อถึงเวลามันก็ต้องไปตามคติ ตามคติก็คือที่ไปเราจะต้องไปไม่วันใดก็วันหนึ่งพระพุทธองค์ทรงเตือนเอาไว้ว่าที่พักระหว่างทางเรามีหรือยัง เราจะไปภพภูมิไหนก็ เราก็ต้องเตรียมนะเตรียมทุกคนต้องไปนะฮะไม่ช้าก็เร็วนะต้องไปแน่นอนเพราะฉะนั้นเสบียงเดินทางของเธอก็ไม่ได้หาเอาไว้ต้องเตรียมเอาไว้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจถ้าเราประมาทพระพุทธองค์ทรงเตือนว่าเราประมาทแล้วไม่ได้เตรียมเอาไว้อยู่ๆ พญามัจจุราชฉุดกระชากลากไปแล้วเราไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยเนี่ยจะมาบอกว่า ไม่มีใครมาเตือนเลยนี่พระพุทธองค์ทรงเตือนไว้แล้วเตรียมเสบียงหรือยัง เตรียม อะไรเตรียมที่พักระหว่างทางหรือยัง เราจะไปอยู่ภพภูมินู้นภพภูมินี้หรือสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านมาเตือนไว้แล้วเพราะฉะนั้นเสบียงเดินทางเตรียมไว้ทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเตรียมให้มากๆเข้าไว้เพื่อภพภูมิหน้าไว้ด้วยนี่บัดนี้เธอใกล้จะถึงอวสานกาลแล้วจะต้องเตรียมบุญเตรียมกุศลเอาไว้ให้เยอะ นี่ก็คือเรื่องราวเอามาฝากกันในวันนี้ในช่วงแรกพระพุทธองค์ทรงบอกว่างี้การทำบุญหลายคนกลัวเรื่องบุญพระพุทธเจ้าบอกอย่ากลัวเลยบุญเนี่ยเพราะบุญเป็นชื่อของความสุข ธรรมชาติใดๆก็แล้วแต่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าที่มันชำระสันดานของสัตว์ทั้งหลายให้สะอาดธรรมชาตินั้นชื่อว่าบุญ บุญจริงๆก็คือสบู่นั่นแหละครับเวลาเรา ร่างกายมันสกปรก นะ เวลาร่างกายสกปรกก็ต้องอาบน้ำใช่ไหมครับ ร่างกายสกปรกก็ต้องใช้สบู่ล้างน้ำอาบน้ำเข้าไปแต่ว่าบุญนั้น เป็นสบู่ฟอกจิตนะบุญเป็นสบู่ฟอกจิตพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมชาติใดย่อมชำระสันดานของสัตว์ทั้งหลายสะอาดธรรมชาตินั้นชื่อว่าบุญ นะ ถ้า โลภก็ใช้ ทานนะทานโลภใช้ทานถ้าโกรธก็ใช้ศีลนะถ้าเกิดว่าหลงก็ใช้ภาวนาเพราะฉะนั้นธรรมชาติใดชำระสันดานนั้นสัตว์ทั้งหลายให้สะอาดธรรมชาตินั้นชื่อว่าบุญเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวบุญว่าบุญเนี่ยมันจะ ทำยากทำเย็นนะข้าบุญนี้ก็คือเป็นชื่อของความสุขนั่นแหละเพราะ บุญนั้นทำให้เรานั้นเป็นคนเบาสบายมีความสุขนะบุญเป็นเหตุ นะบุญเป็นเหตุความสุขนั้นเป็นผล ถ้าเราเหตุเราทำบุญ ผลก็คือความสุขนั่นเองบุญไม่ต้องไปกลัวว่าบุญมันจะหนักหนาสาหัสสากันอะไรบุญเป็นเหตุ ผลก็คือความสุขทำบุญเยอะๆความสุขก็จะมีความสุขความสบายใจนะฮะ เพราะฉะนั้น ทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนานั่นก็คือเหตุผลก็คือความสุขนั่นเองเพราะฉะนั้นบุญก็เป็นชื่อของความสุขที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ สหายเป็นมิตรของคนที่ ทำธุรกิจอยู่เนืองๆบุญที่ตนทำเองก็เป็นมิตรติดตามไปถึงภพภูมินะเพราะฉะนั้น บุญนี่ มันเหมือนไม่มีตัวตนนะแต่พอทำแล้วมันติดตามมันเหมือนเงาตามตัว นะบุญเนี่ยเหมือนเงาตามตัว นะมัน จะบอกยังไงอ่ะมันเป็นเงาตามตัวเราทำแล้วมันอยู่นะ เรามีเงินถ้าเราแปลงเงินให้เป็นบุญก็ได้นะแปลงเงินให้เป็นบาปก็ได้มันก็แปลกจะบุญกับบาปเนี่ยพอทำแล้วมันก็เป็นติดกับตัวเราไปเนี่ยจนภพภูมิหน้าไปเลยสิ่งที่จะติดตามเราไปเนี่ยภพภูมิหน้าเนี่ยก็คือเจ้าบุญกับบาปนี่แหละแต่เงินเนี่ยมันไม่ได้ติดตามเราไปแต่เราแปลงบุญเป็นบาปเนี่ย มันจะติดตามเราไปแต่เงินเนี่ยมันไม่ได้ติดตามสมมุติว่าเงินบาทหนึ่งเนี่ยใส่ปากไปเงินปากผีเนี่ยมันไม่ได้ตามเราไปเงินปากผีเนี่ยแต่ว่าสัปเหร่ออาจจะเอาไปได้แต่ถ้าเราทำบุญไปเนี่ยมันติดตามเราไปนะติดตามไป เราเอาเงินไปซื้อของใส่บาตรเนี่ยอันนี้ติดตามเราไป แต่ถ้าเอาเงินไปทำอย่างอื่นอาจจะไม่แต่ทำบุญเนี่ยมันจะติดตามเราไปเอาไปทำบาปก็ติดตามไปเหมือนกันสหายเป็นมิตรของคนที่มีธุระอ้าวละมีเพื่อนมีฝูงก็ จะเป็นธุระช่วยได้อะไรต่างๆเนี่ยแต่บุญที่เราทำเนี่ยมันเป็นมิตรติดตามไปถึงภพภูมินะบุญที่เราตามไปไม่ว่าจะทำหนังสือแจกใส่บาตรนะ ทำทานรักษาศีลพวกนี้เป็นบุญที่ติดตามเราไปถึงภพภูมิไปข้างหน้านี่เป็นสิ่งที่อยู่ในธรรมบทที่เราเอามาฝากกันว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันติดตามไปถึงภพภูมิข้างหน้า หรือว่าเราจะทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาพวกนี้ก็ติดตามไปถึงภพภูมิหน้า เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เอามาฝากกันเนี่ยถ้าเราฟังแล้วน้อมนำไปปฏิบัติได้มันก็จะเป็นสิ่งอันพละน้อย ที่เราน้อมนำไปปฏิบัติได้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราปฏิบัติได้มันไม่ใช่เล็กน้อยมันเป็นของจริงที่เราทำได้นะปัจจุบัน ตราบใดที่เราเป็นภพภูมิมนุษย์เพราะสัตว์เดรัจฉานทำไม่ได้สัตว์เดรัจฉานมันไม่มีคุณธรรมความรู้ความสามารถที่จะทำได้อย่างภพภูมิมนุษย์ภพภูมิมนุษย์ที่เกิดมาแล้วเนี่ยหากินก็ได้มีทรัพย์สินส่วนตัวก็ได้แต่ทรัพย์สินส่วนตัวถ้าเราไม่แปลงให้เป็นบุญเป็นกุศลมันก็เสียดายชาติเกิด เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมนุษย์มนะบวกอุตสะแปลว่าผู้ที่มีจิตใจสูงสามารถที่จะแปลงสินทรัพย์เนี่ยออกมาเป็นบุญเป็นกุศลเพราะมนุษย์พอตายแล้วเนี่ยสิ่งที่จะติดตัวเราไปคือบุญกับบาปเท่านั้นเอง อานิสงส์แห่งทานก็ยังมีอยู่ 4-5 ประการ ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนหมู่มากแน่นอนผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เพราะนั้นเราให้ก็เป็นที่ชอบใจไม่ให้ก็คนก็ไม่ชอบตนีทีเหนียวก็ตกนรกอีกต่างหากพอให้แล้วก็เป็นที่รักสมัยก่อนเนี่ยเศรษฐีเนี่ยคนมีเงินเยอะเนี่ยเขาก็ อะไรเป็นที่รักเป็นที่ศรัทธาเป็นที่ชอบใจนะแล้วผู้ที่ให้ก็ย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไป ประการที่สองสัปบุรุษก็คือคนดีนั่นแหละ ผู้สงบก็ย่อมคบหาผู้ให้ทานเพราะฉะนั้นคนให้ทานผู้ให้คนก็จะชอบ ประการที่สามกิตติศัพท์อันงดงามของผู้ให้ทานย่อมขจรกระจายเห็นไหมอนาถบิณฑิกะเศรษฐีหรือว่าปุณณเศรษฐีหรือคนที่นาง หลายหลายท่านนะที่โด่งดังในสมัยพุทธกาลเยอะแยะเลยนางวิสาขา เนี่ยก็คนก็จะรู้จักกันทั่วไปนะฮะ ประการที่สี่ผู้ให้ทานย่อมไม่ห่างเหินจากธรรมของคฤหัสถ์ คฤหัสถ์ก็คือประชาชนทั่วไปเนี่ยที่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคนก็จะรู้จักนะ ประการสุดท้ายผู้ให้ทานย่อมเมื่อตายไปแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ใช่ไหม ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักแล้วเมื่อตายไปแล้วก็ยังไปสู่โลกไปสู่สวรรค์จะชั้นไหนก็ได้นะอย่างนางหลายๆนางในสมัยโบราณในสมัยพุทธกาลนะ น้องสาวชีวกโกมารภัจนะ ตายไปแล้วเนี่ยก็ไปอยู่นู่นสวรรค์ ชั้นสูงเลยชั้น6นู่นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออานิสงส์แห่งการให้ทานอยู่ 4-5 ประการเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีงามอานิสงส์ของทานเนี่ย ให้ก็จะไม่เสียดายผู้ให้ย่อมเป็นที่รักอยู่แล้วเพราะทานก็เป็นเบื้องต้นของการทำบุญทานศีลภาวนา พอให้แล้วมันก็ดีไงให้ก็เหมือนกับน้ำเนี่ยถ้าไหลมันก็เป็นประโยชน์น้ำที่ไหลมันก็เป็นประโยชน์น้ำไม่เน่าถ้าน้ำนิ่งมันก็กลายเป็นน้ำเน่ามาให้แล้วก็จะมีประโยชน์ไม่ให้มันก็เน่าเท่านั้นเองวันนี้ก็คือเรื่องราวของ สิ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังอีกสักเรื่องหนึ่งบุญและบาปนั่นแหละเป็นสมบัติของเรา ตามที่จะตามเราไป ก็สรุปเวลาเราจากโลกนี้ไปสิ่งที่จะตามตัวเราไปเนี่ย ในศาสนาพุทธก็บอกว่ามีบุญกับบาปแต่เราอยากให้อะไรตามตัวเราไปล่ะ นะฮะ บุญกับบาปถ้าถามท่านท่านก็ต้องบอกว่าอยากให้บุญนะดิเวลาตายขึ้นตะแลงแกงหลังจากที่วางดอกไม้จันทร์เราก็อยากจะให้บุญตามไม่อยากให้บาปตามแล้วใช่ไหมฮะตอบได้เลยว่าไม่อยากให้มีบาปอยากจะมีบุญมากกว่านะใน คนปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปก็อยากจะให้มีบุญไม่อยากให้มีบาปเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากมีบุญท่านก็อยากให้เราก็ต้อง ทำบุญอย่าไปทำบาปบาปแม้แต่นิดเดียวอย่าให้ติดเพราะบาปมันหมายถึงนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและสัตว์เดรัจฉานท่านลองนึกดูจะเกิดเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นวัวเป็นควายเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ท่านก็ไม่อยากเกิดท่านก็ไม่อยากให้เป็นไม่ว่าสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอะไรท่านก็ไม่ชอบใช่ไหมเพราะมันพวกนี้มันเป็นอบายภูมิมันไม่ดี นะแต่ละชาติมันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะฮะไปเกิดแต่ละ ภพแต่ละภูมิเนี่ยเพราะเกิดใน สุคติภูมิเป็นมนุษย์ก็ยังดีถึงเป็นมนุษย์ชั้นไม่ดียากจนก็ยังดีกว่าสัตว์เดรัจฉานดีกว่าเปรตอสุรกายหรือว่าอะไรต่างๆอันเนี้ยเพราะนั้น บุญและบาปเนี่ยเป็นสมบัติของเราที่จะติดตามเราไปเพราะฉะนั้นที่ฟังมาเนี่ยก็อยากให้บุญเนี่ยมันติดตามเราไปดีกว่าเพราะฉะนั้นเมื่ออยากให้บุญติดตามเราไปเราก็ต้องทำบุญไม่ว่าจะทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาให้มันติดตามเราไปประดุจดังเงาติดตามตัวเราไปพระพุทธเจ้าท่านก็เน้นว่าให้บุญติดตามเราไปดีกว่าบุญก็จะมีอยู่3ตัวนะไม่ว่าทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาทำเสียเถอะวันนี้ถ้าเราไม่รีบทำ เวลาเราหมดเราก็จะเสียดายว่าหมดเวลาซะแล้วเพราะเวลาในโลกแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะหมดเวลาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับท่าน ผู้ชมที่เคารพครับ พระพุทธองค์ทรงเตือนไว้สุดท้ายแล้วถ้าเธอทำตนให้เงียบเสียงได้เหมือนค้องแตก ก็นับว่าเธอเข้าถึงนิพพานแล้วเธอจะไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกับใครอีกสุดยอดไหมครับ ทำให้เสียงเงียบเหมือนค้องแตกแหมนี้สุดยอดจริงๆครับ ทำเสียงเงียบเหมือนค้องแตกคือค้องแตกเนี่ยมันเคาะแล้วมันไม่ดัง ทุกวันนี้พอค้องเนี่ยมันไม่แตกพอใครนินทากิ้งเดียวเสียงมันดังลั่นไงเสียงมันดังโอ้ยใครมันว่ากูใครมันด่ากูเนี่ยเสียงมันดังมันก็ทะเลาะกันทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละมันต้องเงียบเหมือนค้องแตก เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้นับว่าเธอเข้าถึงนิพพาน เธอไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ช่างมัน ใครชอบใครชังช่างเถิดใครเชิดใครแช่งช่างเขาใครบ่นใครเบื่อทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอแค่นี้แหละมันก็ถึงนิพพานที่พระเจ้าบอกไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยเงียบเสียงได้มันก็เข้านิพพานอย่างได้เลยนี่เป็น ในธรรมบทพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ทำเสียงเงียบเสียงเหมือนค้องแตกเนี่ยแค่นี้สั้นๆแค่นี้ ใกล้จะนิพพานแล้วเนี่ยฝากเอาไว้เลยนะครับเงียบเสียงมันค้องแตกเนี่ย แกล้งอุดหูมันนะที่มีลิง3ตัวเนี่ยอุดปาก นะปิดตาอุดหูซะบ้างพระพุทธเจ้าบอกให้เงียบเสียงเหมือนค้องแตก นับว่าใกล้เข้านิพพานแล้วเนี่ยแหมบทนี้สุดยอดจริงๆฮะยกนิ้วให้เลยผมเนี่ยชอบมากเลยบางทีแกล้งเอาหูทวนลมเอาหูไปนะเอาตาไปไล่เนี่ยภาษิตไทยเลยแหละนะใครชอบใครชังช่างเถิดใครเชิดใครแช่งช่างเขาใครเบื่อใครบ่นโดนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอเนี่ยเธอเงียบเสียงเหมือนค้องแตก นับว่าเธอเข้าถึงนิพพานเธอจะได้ไม่ต้องทะเลาะกับใคร จำเอาไว้ตรงนี้แน่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ แม่ อีกเรื่องหนึ่งอ้าวแน่ก่อนจะจบวันนี้เรือนถูกไฟไหม้บุคคลเป็นเจ้าของเอาสิ่งของอันใดออกได้สิ่งของนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เจ้าของ แต่ของที่ถูกไฟไหม้ย่อมไม่เป็นประโยชน์โลกถูกชรามรณะเผาแล้วอย่างนี้บุคคลพึงนำออกได้ด้วยการให้ทานทานที่ให้แล้วน้อยก็ตามมากก็ตามชื่อว่าเป็นการนำออกดีแล้วโอ้โห คือไฟมันไหม้ร่างกายเรานี่แหละเวลามันมาไหม้ไปทุกวันทุกวันเนี่ยนะจากวัน10 ปี20 ปีอย่างอาจารย์ Lakkaw 60 กว่าปีก็เหมือนไฟไหม้ เราจะตายวันตายพรุ่งไม่รู้แต่ว่า ไฟที่มันไหม้ร่างกายเราไปเนี่ยเราเอาของออกจากร่างกายเราหรือว่าของออกจากบ้านเราก็คือการที่เราทำบุญ ทำทานเนี่ยรักษาศีลหรือว่าเอาของออกจากบ้านคือจากตัวเราก็คือทำทานไปเรื่อยๆรักษาศีลพวกนี้เราออกได้เท่าไหร่เราก็เป็นของเราแต่ถ้าเรายังกอดไว้เนี่ยมันจะไม่เป็นของเรา เช่นเราใส่บาตรทำทานรักษาศีลทำบุญวันละเท่าไหร่ทำทานรักษาศีลอะไรเนี่ยเป็นของเราแต่ที่เรากอดไว้เนี่ยไม่ได้เป็นของเรานะที่เราทำไปเนี่ยจะเป็นของเรานี่พระเจ้าท่านแปลความหมายอย่างนี้คือเราทำได้เท่าไหร่ก็จะเป็นของเราเวลาตายเนี่ยที่เราทำเป็นของเราแต่ถ้าเรามีอยู่เป็นของเราตายแล้วมี10 ล้าน20 ล้านเนี่ยไม่ใช่ของเรา นะให้ลูกมันทะเลาะกันเนี่ยไม่ใช่ของเรา ที่เป็นของเราคือที่เราให้ไปเนี่ยมันจะเป็นของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวพวกนี้สำคัญที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเกิดจากผมศึกษาจากธรรมบทแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง ว่าร่างกายเราเหมือนเรือนที่ถูกไฟไหม้ทั้งนั้นแหละจะไหม้ตั้งแต่ขวบ2 ขวบ3 ขวบอย่าง60 70 80เนี่ยมันก็ไหม้ไปเรื่อยๆแต่จะมอดเมื่อไหร่เท่านั้นทีนี้เราเอาออกได้วันละนิดวันละหน่อยทำบุญทำทานรักษาศีลวันละนิดวันละหน่อยมันก็เป็นของเราแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอย่างวันนี้ผมมาเล่าเรื่องธรรมะวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยก็เป็นของผมละวันนี้ให้เรื่องธรรมบทมาเล่าสู่กันฟังนะเนี่ยทำหนังสือธรรมะแจกเนี่ยก็เป็นของผมละที่ออกไปทำหนังสือแจกมั่ง ใส่บาตรมั่งแบ่งปันอะไรเนี่ยก็เป็นของเราแต่ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้เป็นของเรานะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ ธรรมะ วันละนิดวันละหน่อยนะฟังวันละนิดจิตแจ่มใสก็น้อมนำเอามาฝากกันเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าล้วนๆนะไม่ได้แต่งเติมเสริมต่อเอามาฝากกันนะครับธรรมะวันละนิดจิตแจ่มใสสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอ ความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านทุกคนสวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน